เต็มหัวเต็มหัวมันกินข้าวในเพรียวมันจึงนี่พุดมันกิน
เรากินนะ
เออ
เบิดบ่เฮาให้กินนี่
หมด
เออก็ดีแหละเรากินข้าวมันจังสิบ่เมื่อย
อาก็กินข้าว
คันเราคันเราบ่ได้กินข้าวแล้วเราสิเมื่อย
บ่กินข้าวในแต่มา
กินข้าวมีแข็งแรงเพื่อสิร้อง
อืม
อืมมันห้องนี่กลางคืนนี่แล้วมัน
อืม
เราบ่กินแล้วเงียบจ้อย
มันจอยนี่มันจอยมันนอนมารับกลางคืนได้ถ้ามันนอนรับเนี่ยโอ้ก็โตเราอูลุยแล้วแล้วนี่มันนอนมารับคือ
จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะบ่จักความเฮ็ดแล้วเราก็ได้
หันวายเนาะอย่าระงับมันค่อยไปเอาก็ยังคือเก่า
แฮ่งกว่าเนาะ
อ๋อใช่
อ่ะพี่น้องเอ้ยทางแม่อาเบยกับพ่ออาเบยกำลังเคลียร์พื้นที่มาอยู่พี่บ่หรือว่าใดๆบัดนี้สิให้มานั่งอยู่พี่บ่บัดนี้นะ
โดย
อืม <sighs> จักสิว่าจั่งใดเนาะเราก็ได้เอาไป
อ๋ออ๋อ
อืม
เฮ้ยตัวนี้ออกก่อน
อืม
เป็นข้าง
ทางเราสิให้ลูกเรามาอยู่นี้บัดนี้อยู่โทแล้วมันร้อนบัดมื้อนี้แฮ่งหนักกว่าเก่าเนาะมื้อนี้ <sighs>
เอิ้นวายมันมาได้ป่ะเนี่ย
ผู้เพิ่นเอิ้นนะแม่นหยังน้อโอ้อยากขนมมาเดี๋ยวเอาให้เด้อเด้อเดี๋ยวสิเอาให้
มีขาต้นบกตัวนี้
อย่า อย่าปากเด้อจ้ะเด้อ
พิจารณาเสียไว้แถวนี้
โดยโดยเดี๋ยวเอื้อยเอาให้เด้อกะบะเราพี่น้องอยากกินขนมว่าซั่น
โซ่นี่มันเวลาเราฮัดเขากกมันใหญ่ตัวนี้แหละมันไม่ใช่บ่ได้ยาวเลยบัดประมาณเหลือแค่นี้แหละ
มันบ่ยาว
มันก็นั่งแล้วจะบ่นเก้ามันก็แนวก็แนวอยู่นี่แหละ
บ่โซ่น่ะมันบ่มีบ่สายยางเราใส่โซ่พอบ่ให้มันบาดแข้งเรา
มันบ่อยู่ได้
มันบ่อยู่แม่เอ้ย
บ่บ่สายยางใส่กับโซ่ซื่อเราถาม
ตัวนี้มันก็ยัง
มันกัดได้
บ่แม่นเราเอาโซ่ใส่ทางในสิได้ซ้อนใส่เพราะว่าเราถามหาแล้วมันบ่มีโซ่เราว่าสิเอ๊ยอันยางน่ะเราว่าสิเอามา
อันนั้นมันบ่มีนี่นะ
มัน
แบบเราเอายางมาใส่แล้วเอาโซ่ใส่ทางในมันพอหุ้มแข้งเรานี่นะ
มันมาอยู่มันกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วมันเอาไม้
มันหมดมันบ่มีเรื่องการเฮ็ดยามเดียวนะเฮ็ดอัน
แทงไหน
อืม
มันแทงกระแจหันไหนมันอยากไปหันไหน
หลุดก็คือสิไปแล้วแหละ
พอจะครบ
ห่าน
เนาะ
หันลุกก็ไปแหละ
โอ้ยอืมเพิ่นเอิ้น
หันเฮาเว้านำให้กระติกแล้วหันเฮาอยู่เฉยแล้วมันมาหันหันเฮาอยู่เฉย
เออ โอ้โดยโดย อยากกินขนมพุ่นน่ะฟังหน่อยกว่าอยากกินขนม
เมื่อวานนี้ก็ทีมงานเขาเจ้ามาเมื่อวานเขาเจ้าให้กินเมื่อวานนี้ทีมงานผู้ช่วยเจ้าไปถ่ายมันนะ
<laughs> โดย โอ้เขาบ่แสนเห็นอยู่เพิ่นมาวานนี่วันนี้เพิ่นพากันทางเคลียร์พื้นที่บัดนี้สิเอาเราไว้
เลย เพิ่นก็เว้านำที่ค่อยแต่วานนี้ก็แบบ
อา
ว่านี่ก็เอาเงินไปปิ้นปัวเอาไปทางอื่นพู้นนะก็มันสิเป็น
อืมเพิ่นเอาให้แต่ตอนเรายังบ่ได้เป็นหยังอะเด้
แม่น
ตอนเราได้ลูกใหม่อะเราบ่ได้เป็นหยังเห็นอยู่ในคลิปในหยังก็ได้
นั่นแหละ เอาไปปัวตอนในลูกใหม่นี่แหละ
โดยบ่จิตบ่จิตมาวานบ่แสนบ่าวอื้อวานอ่ะ
ได้ยินเพิ่นเว้านะ
เราเอิ้นเราอยากสูบยาแล้วว่ะบ่ได้แล้วเนาะ
ป้า ก็มันจะสูบยาแล้วมันให้
โอ้ให้อยากสูบยา
ตามันปล่อยเด้
หมอเพิ่นบ่ให้สูบ
อืม
เขาบ่ให้ชูหันหาดับช้างมานี่
อืม <laughs> โอ้ย สิเอามานั่งอยู่นี่บัดนี้ อืม เดี๋ยวให้ทางพ่อแล้วทางถ่าเดี๋ยวเฮาเอาไปเอาแนวกินให้เจ้าก่อนปะ ให้เอาเจ้าเอาแนวกินไปไว้เฮือนให้ทางอันพ่อเบยทางถ่าเด้อ เดี๋ยวของกินมันสินั่นปะนี่ เอาแนวกินกัน ซื้อแนวกินมาพี่น้องเอ้ยเพราะว่า สบุนกับมัน แต่เก่าก็บ่ได้อื้อดอก อ่ะเดี๋ยวสิเอาแนวกินให้แม่อาเบยก่อน ทางอาเบยนอนพี่น้องเอ้ยเมื่อยอยากนอนว่าซั่นเนาะ มันก็ซื้อ แนวกิน ชิ้นหมูนี่อันนี้ก็ได้ เอากิน ทางอัน ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวมาที่กัน กดได้ โอ้ยตกตุยรถบาดนี่นี่ กินแนวอยู่พี่น้องเอ้ย บุญซื้อ ทั่ว หลายสิบห้า หกสิบห้าแสนหกสิบห้า แสนหกสิบ ซื้อเบิดพอดี ซื้อเบิดสองแสน เบิ่งเก็บใส่อีกเนี่ยบุญแห้งนั่น ซื้อเบิดสองแสนอ่ะแม่บอยมาพี่ เอา เอา หับเอากันแนวกินแนวอยู่กัน เอา ให้ผู้ใหญ่เพิ่นว่าให้ซื้อปลาทูมาเจ้าอยากเฮ็ดแห้งไว้ก็เฮ็ด
เอามานี่ เอามาให้ก็อยู่พี่น้ำ
ตุกเป่า ไปเมื่อเฮือนก่อน
บ่ มักตองมักตัวนั่นมักตองมักแตงนะมานี่
เอาไปล้างก่อนเด้อเดี๋ยวเอามาให้เด้อ
บ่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  เอามานี่ก็สิปั้นให้เองอีแม่นะ
เออเดี๋ยวไปล้างเลยสิมาให้
โอ้ยบ่เอาอีกบ่เอาอีก
มันบ่มีหม่องเมียนได้อยู่หันนั่น
บ่
ไป
บักละตัวเล็กนี่บักอาละตัวเล็ก
ตึใส่ เบยเอ้ยตื่นแล้วบ่เบย ลงมาพี่ดู ลงมาพี่แน่เอามาเข่าในพี่ได้ พี่พี่พี่ เอาเข่าเตียง เบย ลงมาพี่แน่อยู่ไส
กินข้าว
โอ้นุ่งเสื้อแน่ กินข้าวบ่ หานุ่งเสื้อก่อน เอาเอาสบายดีก่อนเบยเอ้ย โอ้ย ใส่ลุกตื่นเลย
ตื่น
ลุกมากินข้าว เมื่อยบ่
เมื่อยแล้ว
เมื่อย
ก็บอกบ่ได้นอนก็พอจน เมื่อคืนเมื่อคืน
นี่เดี๋ยวเฮาซื้อวันนี้พอดีเบิดสองแสนอันนี้ยันว่าเจ้าอยากเฮ็ดแห้งนะเพิ่นว่าให้ซื้อปลาทูนำเด้อเพิ่นว่า ทางผู้ใหญ่เพิ่นว่า กินข้าวกับหยังอะนะ
ปีนไป
ปิ้งไก่
จักชุกจักว่าชุก
อันนี้ยันว่าเจ้าจะขั่วใส่ชิ้นหมูผักกะหล่ำอัน
อันนี้ในเจ็บหมดคอกับประชาติคนอันนี้มันปวดหมดเลย
เออ
จนฮ้อนคือไผนี่
เอาเปิดพัดลมลูกคือร้อนแท้ อืม อืมซื้อกระตุกอันนี้เนี่ยมาให้หักบ่ ซื้อกระตุกเอาไว้ให้โต่งน้ำนั่นแหละ
โอ้ยให้นะว่าสิ
เจ้าก็คั่วแล้วก็มันเหลือแล้วก็ย่อยแห้งไว้ ย่อยแห้ง เฮ็ดปาดแห้งไว้กินหลายมื้อ
บ่จักแนวเฮ็ดก็โยนถิ่มพู้
เออเจ้านี่ก็โยนถิ่มเว้าคือคือเก็บเอานำใบไม้นำป่าไม้แท้เหรอ
นี่นะ
ซื้อตั้งแสนหนึ่ง
อืมเราว่าบ่จักแนวเฮ็ด
เออแล้วก็เว้าซั่นแหละเนาะบ่จักความสิเฮ็ดกิน คั่วกินอืม
ตะกี้คือว่าเป็นเฮ็ด
อ้าจะไปจักเคยเมื่อยจะว่าจักมือ
อืม
เดี๋ยวข้อยเฮ็ดเองซะบ่ยาก
อืมเฮ็ดอืม
เพราะว่าจึงจะเป็นไอ้ลม จะว่าจักมือข้อยบ่ได้นอนนี่
เอาไปหาเจ้านอนข้อยบ่ได้นอนคนเดียวก็พอแล้ว
อ้าหลักไหลเนาะเฮ้ยสินอนน่ะเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันนอนแหละ บ่แม่นว่าผู้ผู้นั้นเป็นแล้วผู้ผู้บ่เป็นแล้วสิมาผิดกันบ่ได้
อืม
มันต้องคอยปรึกษาหารือกันเฮาผู้บ่เป็นบ้า อันนั้นว่าผู้นั้นเป็น
อันนี้เฮ็ดแนวใดผู้บ่ได้เป็นบ้าใกล้สิบ้ากว่าผู้เป็นอีก
อืมก็
พ
อันนี้แล้วจึง
สู้ไปหั้นแหล้ว
อย่างนี้ก็ย่าง
จะเป็นบ่า
มันเกิด
อันนี้ก็บ่ได้นอนในเฮือนเลยมันหลักไหลนะ
มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเจ้าเด้เด้ อืมมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องยอมรับทุกอย่าง กับ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละ
จุน่ะ จุ คนเฮ็ดเฮือนนี่จนเขาย้านเขาว่าโอ้ฝีมือ
โอ้เสียงฮ้องเสียงโห่อยู่เนาะ
ว่าว่ายังยากเด้
อืม
เจ้าผู้ควรนั่นแหละสิตาย สิตายกว่ามันอีก
ก็อดเอาหั้นแหล้วเฮ็ดจั่งใดซั้น ลาวก็บ่อยากเป็นดอกแต่มันเป็นแล้วเด้
อันนี้ข้าวนี่ มือนึง เต็มหัวเต็มหัวมันกินข้าวในเพรียววันจึงนี่ปุ๊ดมันกิน
เรากินนะ
เออ
เบิดบ่เฮาให้กินนี่
หมด
เออก็ดีแหละเรากินข้าวมันจั่งสิบ่เมื่อย
อาก็กินข้าว
คันเราคันเราบ่ได้กินข้าวแล้วเราสิเมื่อย
บ่กินข้าวในแต่มา
กินข้าวมีแข็งแห้งเพื่อสิฮ้อง
อืม
อืมมันห้องนี่กลางคืนนี่แล้วมัน
อืม
เราบ่กินแล้วเงียบจ้อย
มันจอยนี่มันจอยมันนอนมารับกลางคืนได้ถ้ามันนอนรับเนี่ยโอ้ก็โตเราอูลุยแล้วแล้วนี่มันนอนมารับคือ
จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะบ่จักความเฮ็ดแล้วเราก็ได้
หันว่า เนาะอย่าระงับมันค่อยไปเอาก็ยังคือเก่า
ให้กว่าเนาะ
อ๋อช้ำช้ำเขาไม่ได้ใช้ยานะแห้งกว่าตะเก่าอีกมันบืนขึ้น
กินบ่ให้นอน
อ่ะจั่งใดก็เฮ็ดจั่งใดมันเกิดขึ้นล่ะบ่จักความเว้าเราก็ได้เราก็มีแต่มาเฮ็ดหน้าที่เราแหละอันนี้มาเฮ็ดตามที่เจ้าอยากให้มาเด้อย่าคิดว่ารอพรรษาเจ้าว่ารอบ่ได้เด้สองสามเดือนว่าซั้น
บ่บ่ข้อยอยากไปแล้วข้อย
รอบ่ได้ก็ดีแล้วเพิ่นให้มาลางเทื่อเจ้ารอบ่ได้เพิ่นให้หย่าเลยก็มีก็มีได้ผู้ใหญ่บางท่านอือเพราะว่าเงินในเพิ่น
อืม คันคันเขาว่าว่าอย่าเลยข้อยก็
อืม
มีแต่ว่าไปเท่านั้นแหละ
อืมเพราะว่าเนาะคือเพิ่นเฮ็ดนี่แหละ
อยู่บ่ได้มันเป็นชีวิตแบบนี้โอ๊ย
อืมอยู่บ่ได้เจ้าก็ต้องอดทนมันเป็นของเราเด้เลาว่าซั้นเลาสิอยู่ฮอดมื้อใดอืม
ข้อยนี่สติบ่ได้
อด อันนี้นี่ที่มาปลูกเรือนนี่บางคนเพิ่นก็ว่าเข้าพรรษาแล้วบ่ให้ปลูกเรือนอันนี้คือว่าข้อยมาตามใจซุมเจ้าซุมเจ้าว่าอยากให้มันนั่นปลูกยามใดก็อย่ามันซั้นนะข้อยก็มาเบิ่งแต่ก็เบิ่งไปแหล้วจักสิเป็นจั่งใดแล้วข้อยก็ได้ข้อยก็มีแต่เฮ็ดหน้าที่แทนผู้ใหญ่เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นมอบเวียกให้ก็ได้มาที่ข้อยบ่ได้มาก็บ่แม่นเป็นนำตัวข้อยเองช่างเพิ่นก็บ่สะดวกหนึ่งมาน่ะคือช่างนี่แหละสำคัญน่ะสิมาแล้วเลาก็ว่าฝนตกเลามาบ่ได้เลาว่าข้อยยอมเลาว่าไปก็เฮ็ดบ่ได้ฝนตกแนวนี้เลาว่ามื้อนั้นน่ะซุมเจ้าก็ต้องเข้าใจคือคือว่าคือเจ้าเว้าแหล้วว่าผู้อื่นมานำหลังได้ก่อนน่ะก็อย่าไปเปรียบเทียบเราใส่กับคนอื่นมันก็อาจสิเป็นกับเราเองนี่แหละก็มันขึ้นอยู่กับคำเว้าคำจาเรา
บ่คอยหัน หันว่ามียามีช่างมี
อืม เด้อ
ยาให้มันกินคอยให้เขาฉีดให้ยาอันระงับยาช่าง
อืม
ข้อยอยากให้เขาฉีดยาไปเลยนะ
มีแต่ช่างเพิ่นมาเฮ็ดบัดนี้มึงดูเอิ้นจะกินน้ำได้หาน้ำมาให้เลาเด้อคือเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานนี่ก็
บ่ได้กินรักวีทิ่ม
มันไม่ได้กินมันไม่ที่มันทอกทิมนะถ้ามันจะกินแต่น้ำฮะ
โทรมาก็บ่รับโทรมาหาอาเบยก็
บ่รู้แล้วจะโทรตอนใด
โอ้เจ้าอย่าเว้าแล้วเจ้าจนเบิ่งโทรมาเราอยากคุยหยังก็บ่รับและแล้วแม่รักเจ้าเลาก็ฝากมาข้อยหาเลาหาติดต่อมาหาข้อยช่วงเลาเอาเบอร์เจ้าเอาเบอร์ให้ข้อยหั้นแหละอืมเออแม่นหยังล้างก่อนหมากถั่วนี่จั่งเอาเมี้ยนมันจั่งบ่เหี่ยว
บ่ได้ยินเขา
อืม เบิดคำสิเว้าเบิดคำสิว่าเราก็ได้ เด็กเงียบไปหลับแล้วบ่จ๊ะ เอ้า <chuckles> อืม มากินน้ำแล้วมานั่งอยู่ในพี่ ล้างก่อนล้างก่อนเด้อจั่งเฮ็ดเขาวางตลาดอือเจ้าก็ซอยขั่วกินซุมเจ้าเองหั้นแหละอันนี้ก็เจ้านั่นก็เฮ็ดแห้งไว้ไว้บัดเพิ่นให้ซื้อมาให้เราก็เพิ่นว่าให้ซื้อปลาทูให้เลาแหน่เด้อว่ะเราก็ซื้อเราก็หลีกทางแม่
โอ้ กันคอกันคอนี่เป็นไข้ได้เนาะ
เอาจักหน่อยสิเป็นนำกันอีกอะเนาะ
อืม
อดได้ผู้นี่ก็อดทนได้สู้ได้สู้กับปัญหาได้ยายเอ้ย
ผู้ใดเป็นมัดมัดบัดนี้หาบ่ได้ซนเด้อ
ฮะ
ผู้ใดเป็นบามัดมัดผู้บ่ได้บาก็มัดมัด
เป็นคือกันบ่เจ้าก็สิเป็นนำกันบ่ <laughs> ฮะ
มัดข่อยมัดอีพ่อแล้วก็มัดอีแม่แล้วก็มัดอีใบมัดติดกันแล้วก็วีทิ่มก่อนกระจายบัดนี้ไผ เอาตลอดได้ก็ออก
วีลงน้ำบ่
ถ้าออกบ่ได้แล้วก็จบอยู่ในหั้นแหละ
เออ บัดแหล้วเนาะอืม เจ้าก็เฮ็ดจั่งใดเจ้าสิเป็นจั่งใดคิดจั่งใดจั่งอยากว่า ว่าเราสิไปแล้วว่าไปได้ก็อยู่นี่แหละไผสิเบิ่งเอื้อยโตโตไปแฮ่งกะเต็กแล้วเนาะ ผู้อื่นเขาแฮ่งบ่มาเบิ่งแล้วเอื้อยน้องเราเราก็ยังปบหยับมาพี่ มันอยู่ไกลกันหยับออกมาอืม เราเอื้อยน้องเราบ่เบิ่งเอื้อยไผสิมาเบิ่งเราก็เบิ่งกันยามตกอับซี้แหล้ว คนเราน่ะเบิ่งกันยามเจ็บยามไข้ซี้แหละ ผู้อื่นเขาบ่ได้มาเบิ่งเราได้เขาแฮ่งสมน้ำหน้าเราแล้ว มีแต่เราแหละผู้เป็นเอื้อยเป็นน้องเบิ่งเอาบัดนี้มันเป็นจั่งใดปรึกษากันเอาเจ้าพ่อแม่เจ้า สมมุติเจ้าไปอยู่หม้องอื่นเหมือนแม่เจ้าพู้นแหล้วบัดนี้เจ้าสิบ่ห่วงเลาบ่ แม่เจ้าบอกว่าเจ้าติดต่อบ่ได้คือหยังเจ้าอยากรู้บ่สาเหตุเจ้าเปลี่ยนเบอร์แล้วเลย และทางบ่อนเลาอยู่พู้นเขาบล็อกบัดนี้เขาบ่ให้แบบเบอร์หลายเบอร์ เบอร์ที่เจ้าเคยใช้กับเลามันเป็นเบอร์หยังเป็นหยังเจ้าบ่ใช้
ข้อยติดต่อหาลาวพัดติดพัดลาวก็บ่รับ
มันอันนั้นเขามันรับบ่ได้เลาเว้ามันเป็นบ่อนโรงงานเลานั่นเดี๋ยวนี้น่ะ แม่นหยังเลาเว้าน่ะเลาบอกข้อยน่ะ ติดต่อบ่ได้ เจ้า เจ้าเปลี่ยนเบอร์ดู๋เลาว่าแบบว่าบ่อนเพิ่นอยู่น่ะเพิ่นต้องแบบว่าเบอร์โทรของเพิ่นนี่ แบบว่าทางบ่อนเพิ่นอยู่นี่เขาสิเป็นคนใช้คนจ่ายเงินจ่ายหยังให้เลาเบิดซี้นะแล้วเฮ็ดหยังแล้วเพิ่นรู้แล้วเจ้าใช้แต่เบอร์ใหม่ไปเลยแล้วเขาว่าเบอร์อั่น พวกที่อิหยังเขาเอิ้นน่ะ call center อิหยังข้อยเว้าบ่เป็น สแกมเมอร์อิหยังแหละเว้าบ่เป็นเว้านะเขาย้านคนที่ว่าไปอั่นอิหยังเขาเขาเลยบล็อกทิ่มเบิดบัดนี้นะเลาน่ะรับบ่ได้ล่ะคันนอกจากว่าเจ้าสิกลับใช้เบอร์เก่าแล้วมื้อนี้เพิ่นซื้อเบอร์ฝากมาให้เจ้าคันเจ้าสิใช้เบอร์คือเบอร์หลักเก้าเนาะเออเพิ่นสิให้เจ้าใช้เบอร์นั้นบ่หรือจั่งใดข้อยก็บ่รู้เพิ่นฝากมาให้เจ้าคันเจ้าอยากติดต่อเพิ่นได้น่ะให้เจ้าฟังความเพิ่นในเมื่อเลาเป็นแม่รักของเจ้าแม่นแล้วว่ะเลาเป็นแม่รักของเจ้าเจ้าควรสิติดต่อเพิ่นตลอดบ่แม่นว่าเจ้าสิเปลี่ยนเบอร์นั้นเปลี่ยนเบอร์นี้เจ้าก็ปิดทางตัวเองติดต่อบ่ได้คือเจ้าอั่นตันทางเจ้าแหล้วอัดไขประตูไว้อยู่ๆอยู่อัดบัดนี้สิเที่ยวไสบัดนี้เจ้าต้องพิจารณาคักๆเด้อบัดนี้คันเพิ่นบ่มีเวียกเพิ่นบ่โทรดอกคันเพิ่นบ่รักบ่แพงเพิ่นบ่บอกบ่สอนเราผู้ใหญ่เจ้าก็คิดเอาเองเจ้าใหญ่แล้วเข้าใจอยู่บ่ข้อยเว้า
โดย
นั่นแหละคันเข้าใจแล้วก็เฮ็ดตามเพิ่นเว้าว่าแนวใดสิติดต่อหาเพิ่นได้เจ้าเจ้าไปตามใจตัวเองแล้วเจ้าเสียผู้ใหญ่เจ้าบ่มีผู้ช่วยเจ้าเดะข้อยติดต่อกับเพิ่นก็ติดต่อช่วงเจ้าเอาเบอร์ให้แหละแต่ก่อนข้อยก็บ่ได้ติดต่อเพิ่นดอกเจ้าเอาเบอร์ให้แล้วก็ช่วงนั้นแหละแล้วก็เลยติดต่อมาหาข้อยบัดนี้เลาก็เลยฝากบอกอาเบยแหน่เด้อเลาว่าเลาเว้าเดี๋ยวข้อยสิเอาเบอร์มาให้เจ้าเบอร์ตัวนั้นเดี๋ยวข้อยสิเอามาให้ก็ได้บ่ต้องคิดอุกหยังปัญหาก็พากันแก้คนในครอบครัวเราปรึกษากันเฮ็ดหาเอาคิดมันเกิดกับแล้วเดะมันเป็นเวรกรรมของซุมเจ้าหั้นแหละมันเนาะแต่เราเราหนีจากซุมเจ้าไปเลาส่ำใดเอื้อยเจ้าน่ะ
อืม
ส่ำใด
ระดับสิบปลายปีแล้ว
ฮะ
สิบปลายปีแล้วมันบ่ได้มาเฮือน
เจ้าจื่ออยู่บ่ว่าตอนนี้เลาจักปีเอื้อยเจ้า
บ่ได้จื่อ
อืมแบบว่าไปทางไผทางมันซี้นะเนาะแบบว่าแม่ก็ไปทางหนึ่งลูกก็ไปทางหนึ่งซี้นะตามเบิ่งนี่เนาะตอนนั้นน่ะอาเบยก็อยู่ทางหนึ่ง
เนาะ
ไปคนละทางอืมรู้จักความสิเว้าข้อยก็ได้ช่วยส่ำช่วยได้แหล้วเบยเอ้ยฮะข้อยก็เฮ็ดหน้าที่ของข้อยบัดนี้อืมอยู่ที่ช่างเพิ่นแหล้วบัดนี้เบิ่งช่างเพิ่นนี่แหละไผโทรมาไปรับสายเพิ่นไปอันนี้ก็ตุกอันทางอันแม่อันนี้น่ะเป็นแม่รักเจ้าแหละผู้ที่เพิ่นให้ข้อยอั่นเอาเบอร์มาให้เจ้านี่
โดย
อ่าเพิ่นให้ซื้อมานี่คันสิไปได้ซื้อไปฝากแหน่เด้อเพิ่นเว้านั่นเอาขอบบุญขอบคุณนะเพิ่นแหน่แม่รักของเจ้าหั้นแหละ แม่นเพิ่นเบิดแล้วเสร็จให้เจ้าดินดอนตอนหญ้านี่เพิ่นเล่าให้ข้อยฟัง ทุกสิ่งทุกอย่างท่อห้องนอกห้องน้ำแม่นของเพิ่นเบิดเลาเล่าให้ข้อยฟังค่ะ
โดย ขอบบุญขอบคุณเด้อแม่ฮักเอ้ยที่ ยู เอส เอ ขอให้เจ้าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีที่มาซื้อให้ของกอของกินมื้อนี้เด้อ ขอให้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญเด้อแม่เด้อสาธุ
โอ้ย ที่ช่วยลูกทุกสิ่งทุกอย่างว่าสิ
โดย
อืม คิดเบิ่งถ้าเพิ่นบ่ฮักเพิ่นบ่ช่วยดอก เจ้าต้องเฮ็ดแนวใดสิติดต่อได้แล้วเจ้าเฮ็ดเอา เจ้าเปลี่ยนเบอร์ได้เลยล่ะว่ะแม่นบ่
โดย
น่ะแนวใดเจ้าสิติดต่อเพิ่นได้อะเจ้าต้องคิดเอาในตัวนี้บัดนี้ เดี๋ยวข้อยสิเอาเบอร์ตัวนั้นให้แล้วเจ้าลองใส่เบิ่งบัดแหละเด้อข้อยนี่บ่รู้ดอกเพราะว่าข้อยบ่เคยใช้แอปข้อยบ่จักแนวใดเราสิติดต่อเพิ่นได้เราเฮ็ดเอาบ่แม่นว่าสิปิดทางตัวเองย่างมันก็ไปบ่ได้แหละบัดนี้อ่ะมื้อนี้ช่างเพิ่นกำลังสิมาเฮ็ดเวียกน่ะกินข้าวกินน้ำอิ่มก็นี่แหละเบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ดนี่มื้ออื่นก็ตั้งแหละเรือนเจ้าน่ะฝนสิตกแดดสิออกก็สิได้ตั้งแหละพอได้ให้เจ้ามีเรือนอยู่ข้อยก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนี่แหละข้อยก็จักสิเฮ็ดฮอดไสเราก็บ่รู้เรื่องนี้น่ะเราก็บ่รู้ว่าเออผู้ใหญ่เพิ่นย่อขึ้นแล้วเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดคันเพิ่นว่าไปเด้อนี่ข้อยก็ได้มาอืมคันว่าหยุดก่อนข้อยก็ได้หยุดให้เจ้าเข้าใจเด้อ
โดย
มันมันมันบ่แม่นเงินในถุงเรามันบ่คือเงินเราเองเราเดะเราอยากเฮ็ดยามใดก็เฮ็ดเราอยากซื้ออันใดเราก็ซื้อเงินเพิ่นน่ะคันเพิ่นว่าเอ้ยโจะก่อนก็คือได้โจะลางเทื่อเพิ่นหาเงินบ่ทันเดะซะเพิ่นก็ให้เราหยุดแม่นแล้ววะ
โดย
อืมให้เข้าใจบัดนี้บ่ให้เจ้าคิดไปเปรียบเทียบตัวเองใส่ผู้อื่นเด้อมันบ่คักโตเราก็คือโตของเราอ้าซะจั่งใดคลิปนี้ขอจบก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสำบายดีเด้อ
สบายดี
นะพี่น้องเอ้ยสะบุญก็ซื้ออันเอาแนวกินแนวอยู่มาให้เลาโอ้ทางพ่ออาเบยเลาทางแล้วล่ะบ่ทางบ่อนอยู่บ่อนเซาอ่าให้บ่สิเอาเอื้อยของอาเบยนี่ไปอยู่พู้นอ่านี่แหละนี่อืออ่ะเดี๋ยวสะบุญสิลองอันให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดแล้วก็เราก็สิถามว่าไม้นี่มันเป็นจั่งใดไม้นี่มันสิเอาไม้หยังมาเพิ่มมาเติมอีกเนาะเพิ่นกำลังสิเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเพิ่นย้ายท่อย้ายหยังบ่ได้สร้างเพิ่นกินข้าวกินน้ำมาแหละเดี๋ยวเพิ่นสิมาขุดขุมขุดหยังเนี่ยเครื่องเรือนไว้เนาะมาจั่งใดสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ยสะบุญก็สิขอจบก่อนเนาะขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมขอบคุณขอบคุณหลายๆให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะไปแล้วพี่น้องสำบายดี